หนูมงแล้วทำไมหนูเสียใจ หนูมงแล้วหนูควรดีใจ แต่ทำไมหนูแบบ มันเป็นวันที่หนู หนู หนูกลัว หนูไม่กล้าจับโทรศัพท์ หนูไม่กล้าทำอะไรในโซเชียลเลย แบบว่าหนูไม่เคยเป็นข่าวขนาดนี้เลย
ด้วยบริบทของนางงามสำหรับพี่อะทัศนคติต้องมาก่อน คนที่เขาติติเพื่อก่อมีอะไรบ้าง เช่นหุ่น อ่ะ เราก็ลดน้ำหนักไป
ก็เรียกได้ว่าดราม่าลากยาวไม่หยุดนะคะสำหรับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์หลังจากที่เหมยอรทัย พังจันทร์อดีตศิลปินค่ายได้หมดถ้าสดชื่นของเจนนี่รัชนกนะคะสามารถคว้ามงมิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันยี่สิบสี่ ไปได้ แต่ก็ไม่วายมีดราม่าวิจารณ์หุ่นและก็มองว่าไม่สมมงรองหนึ่งสวยกว่าตั้งเยอะค่ะ
มิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันยี่สิบสี่ ของเรา ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับน้องเหมยอรทัย พังจันทร์ สวยครบสมมงเป็นที่สุดเลยค่ะพี่บอล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมิสแกรนด์มหาสารคามครับ
ซึ่งหลังจากเกิดดราม่านี้นะคะทำให้เหมยค่ะถึงกับร้องไห้โฮนะคะออกมาไลฟ์สดขอคำแนะนำจากเจนนี่รัชนกค่ะ ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะเธอได้พูดไปร้องไห้ไปโดยเผยว่าหนูรู้สึกว่าหนูมงทำไมหนูเสียใจหนูมงหนูควรดีใจมันเป็นวันที่หนูกลัวหนูไม่กล้าจับโทรศัพท์หนูไม่กล้าทำอะไรในโซเชียลเลยหนูไม่เคยเป็นข่าวขนาดนี้เลยทำให้เจนนี่รัชนกนะคะที่ร่วมไลฟ์อยู่ด้วยกันได้ถามว่าเหมยดีใจที่เหมยเนี่ยได้มงไหมด้านเหมยก็ตอบกลับทันทีว่าดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะพี่เจนก่อนที่เจนนี่รัชนกนะคะจะเผยต่อว่าถ้าเราภูมิใจมากพอเราจะไม่มาเสียใจอะไรกับพวกนี้เลยแต่คนเราเนี่ยมันเสียใจได้ไหมเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกมันก็เสียใจได้แต่ต้องจัดการกับความรู้สึกให้ไวแล้วไม่มีใครที่อยู่บนโลกนี้ perfect
จะเปลี่ยนให้ก็คือหนูจะใช้สิ่งที่หนูมี เปลี่ยนจังหวัดเรา
ที่หนูร้องไห้ตอนแรกอ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูสู้มากใช่ปะ
หนูรู้สึกว่าหนูมงแล้วทำไมหนูเสียใจ หนูมงแล้วหนูควรดีใจ แต่ทำไมหนูแบบ มันเป็นวันที่หนู หนู หนูกลัว หนูไม่กล้าจับโทรศัพท์ หนูไม่กล้าทำอะไรในโซเชียลเลย แบบว่าหนูไม่เคยเป็นข่าวขนาดนี้เลย
เอาแล้วแล้วแล้ว
ไม่เคย
แล้วพี่ถามเหมยก่อนว่าเหมยเหมยดีใจไหมที่เหมยได้มงอ่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะพี่เจน
ใช่ถ้าเราภูมิใจในตัวเองมากพอเราจะไม่มาเสียใจกับอะไรแบบนี้เลยแต่แต่ถามว่าคนเรามันเสียใจได้ไหมถ้ามันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกหรือมันเพิ่งเจออะมันเสียใจได้แต่ว่าต้องจัดการกับความรู้สึกให้ไว
ดีใจมากๆ
แล้วไม่มีใครบนโลกนี้ perfect
แต่วันนั้น
เหมยคิดว่าเหมยคิดว่า ตอนเนี้ยคนที่เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเขาโดนด่ากันเยอะปะ ที่เหมยบอกว่า เหมยส่งตัวเองเข้าประกวดเหมยเหนื่อยเหมยอะไรอ่ะเหมยอย่าลืมนะว่ามันมีผู้เข้าประกวดอีกหลายคนที่เขาก็ปากกัดตีนถีบส่งตัวเองเข้าประกวดอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่ได้มงไงพี่ว่าเขาเสียใจมากกว่าเหมยอีกแล้ววันนี้เราได้รับหน้าที่ตรงนี้แล้วอ่ะไม่ว่าใครจะว่ายังไงแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ ปิดหูปิดตาข้างหนึ่งแล้วรับฟังแล้วแก้ไข สิ่งหนึ่งเลยนะที่พี่อยากจะบอกเหมยด้วยประสบการณ์ตรงคือ อย่าไปฝืนคำคน อย่าไปต่อต้านอย่าไปเถียง ด้วยบริบทของนางงามสำหรับพี่อะทัศนคติต้องมาก่อนถ้าเหมยมั่นใจว่าเหมยไม่ได้ทำอะไรผิดอะเหมยก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะคะ แล้วเหมยก็ต้องยอมรับด้วยว่า คนที่เขาติ ติเพื่อก่อ มีอะไรบ้าง เช่นหุ่น อ่ะเราก็ลดน้ำหนักไป การเดินเราก็ฝึกไป แล้วที่เหมยบอกพี่ว่าเหมยหน้าเด็กอ่ะไม่รู้สิพี่อ่ะพี่ไม่รู้ว่าวงการนางงามอ่ะเขามองกันเหมือนพี่ไหมแต่พี่ชอบความเป็นธรรมชาติของคนที่มันไม่ประดิษฐ์ยิ้มแล้วหน้าเด็กหรือหน้าแก่ไม่ได้สำคัญเท่าว่ายิ้มแบบธรรมชาติหรือยิ้มแบบเฟกมากกว่ารอยยิ้มที่จริงใจอ่ะ มันไม่ต้องมานั่งกังวลหรอกว่ายิ้มแล้วจะหน้าเด็กหรือหน้าแก่แต่กังวลดีกว่าว่าที่ยิ้มออกมา มันสื่อความสุขถึงคนชมคนดูได้แล้วยัง ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำแล้วต้องมีความสุขตอนนี้ได้มงจังหวัดแล้วร้องไห้ได้ร้องแค่สองวันพอที่เหลือคือการ fighting fighter อย่าให้ พี ดี เขาต้องเสียใจที่เลือกเราเสียใจในที่นี้ไม่ใช่เสียใจ ที่เรา ทำดีหรือไม่ดีแต่มันเสียใจที่เราทำเต็มที่แล้วหรือยังเราเป็นนักสู้มากพอหรือยังสู้ให้ถึงที่สุดเก็บทุกคำคนมาเป็นแรงผลักดันจำพี่ไว้นะคิดจะเป็นดาวเป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักร้องเป็นศิลปินอุปสรรคอย่างเดียวเลยที่คุณต้องเจอคือคำพูด toxic บนโซเชียล ต่อให้คุณจะเป็นเหมยได้หมดถ้าสดชื่นเป็นเหมยมิสแกรนด์มหาสารคามเหมยมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเหมยอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเจอคำแบบนี้อีกเยอะมากๆ เหมยอย่าอ่อนแอถ้าเหมยเหนื่อยเหมยก็แค่วางโทรศัพท์กินข้าวอยู่กับครอบครัวฝึกซ้อมฝึกเดินฟังเพลงดูซีรีส์ที่เหมยมีความสุข และถ้าเหมยผ่านช่วงนี้ไปได้นะเหมยก็จะแกร่งขึ้นมากๆและเหมยไม่ได้อยู่คนเดียว เหมยยังมีกำลังใจอีกเยอะมาก อ่านเฉพาะติเพื่อก่ออย่าอ่านที่ติแล้วมันไปค่อนข้างบูลลี่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจ แต่ร้องไห้ได้ก็ต้องจัดการความรู้สึกให้ได้เหมือนกัน เข้าใจปะ แล้วก็เรื่องยิ้มอ่ะอย่ากังวลว่ายิ้มแล้วแก่หรือเด็ก ยิ้มให้มันออกมาจากหัวใจอ่ะแล้วมันจะไม่กังวลเลยถ้าพี่ให้แนะให้คำแนะนำเรื่องยิ้มพี่พูดแค่ว่าพี่ชอบคนยิ้มธรรมชาติพี่ไม่ได้สนใจว่าเขายิ้มแล้วมันเด็กหรือแก่พี่สนใจว่าเขายิ้มออกมาจากใจหรือเปล่าเขามีความสุขที่เขาได้เป็นนางงามได้เป็นแกรนด์หรือเปล่าเข้าใจปะ
อุ้ยแต่เกินฝันแล้วพี่เหมยพี่เหมยไปหนูแบบตกใจอ่ะ คือเรารู้สึกว่าคนสวยเยอะอะแล้วก็แบบ แต่เรามองมองพี่เหมยว่าแบบเป็นเป็นนักร้องอยู่เลยเห็นฝาแกงติดตาฉันแกยืนร้องเพลงเวทีเลยอะแล้วก็แบบแต่แต่ดีใจนะหนูตกใจมากหนูหนูหนูดีใจด้วย แล้วก็เป็นห่วงพี่ด้วย เพราะว่าแบบมิ้นท์มันก็มันมันมีหลายประเภทอะแต่แต่ถ้าพี่ผ่านตรงนี้ไปได้อะพี่จะแบบนั่นแหละเหมือนที่พี่เจนบอกคือพี่จะเก่ง แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ก้าวกระโดดได้ไกลกว่านี้พี่ก็ต้องเจอหนักกว่านี้ แล้วพี่ก็ต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้อีก
อย่างไรก็ตามนะคะเหมยอรทัยค่ะยังพูดทิ้งท้ายว่าตอนนี้กำลังลุยลดน้ำหนักอยู่นะคะเทรนเนอร์เนี่ยให้ลดแป้งกับน้ำตาลแต่ไม่ให้ตัดเลยพร้อมทำ ไอ เอฟ ยี่สิบทับสี่นะคะก็คือกินแค่สี่ชั่วโมงเพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้ผอมเลยผอมแห้งซึ่งเรื่องนี้นะคะเจนนี่รัชนกค่ะก็เสริมว่าผอมได้แต่อย่าขาดสารอาหารกินโปรตีนเยอะๆบอกเลยว่างานนี้นะคะแฟนนางงามค่ะอาจได้เห็นสาวเหมยอรทัยนะคะในโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเพื่อผงาดบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ